สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเตรียม เก็บหอมไว้ทำพันธุ์ครับ ซึ่งวิธีเก็บยังไงให้เก็บได้นาน นานพอที่จะ ถึงช่วงฤดูกาลหน้าครับ เพราะว่าหอมเนี่ย เขาก็มีอายุการเปื่อยของเขาเนาะมันจะฝ่อ คือ ที่ผ่านมาทุกครั้งเนี่ย ฝ่อ หมดเลยครับ ให้เหลือแบบไม่ถึงครึ่งของไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยครับ ไม่ถึงครึ่งของครึ่งโดยซ้ำไปมันจะฝ่อหายตายหมดไปก่อนทีนี้ก็ผมก็ไปค้นหาทำยังไงเนาะจะเก็บให้ได้นาน พอดีไปเจอที่เขาสอนวิธีเก็บ ไว้ให้ได้นานๆนะครับ ทีนี้ผมก็เอามาลองทำดูครับ นี่คือเป็นครั้งแรกที่ลองทำครับ ซึ่ง ผมว่าเนี่ยหอมที่ผม เตรียมไว้ครับ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์อะไรมั่งก็ตามที่เขาบอกครับนี่ครับ ถุงกระดาษถุงกระดาษก็อาจจะเล็กไปนิดนึง แต่ผมเอาถุงที่ผมมีอยู่แล้วเนาะเป็นถุงกระดาษใส่ขนมใส่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็สิ่งที่เตรียมเพิ่มมาซื้อมาเพิ่มอันนี้เป็นปูนขาวครับ ปูนขาว แล้วก็ แป้งครับ แป้งทาตัวของเรานะครับเขาแนะนำไม่ใช่แป้งเด็กแคร์ครับ กันชื้นได้ดีครับนี่ครับ ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนขั้นตอนการทำครับ ก็ดูไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกเลยนี่ครับ หอมที่เราคัดเลือกไว้ เอาก็หาหัวสวยๆเนาะหัวกลมๆสวยๆอย่างเงี้ยครับ เป็นหัวเดียวครับ ถ้ามันถ้ามันติดกันก็ฉีกออกนี่ครับ ถ้ามันติดกันอย่างเงี้ย เนี่ยเราก็ดึงออกเนี่ยครับ แล้วก็ เอามาตัดรากออกครับ คล้ายๆขั้นตอนตอนที่ เราจะเอาไปปลูกนั่นแหละครับ คล้ายๆขั้นตอนที่จะปลูกตัด รากแล้วก็ตัดหัวออกให้เหลือประมาณนี้แหละครับ เหมือนที่เราจะเตรียมปลูกนั่นแหละอันเดียวกันเลย นะครับ เอารากออก เนี่ยครับ นี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนวิธีทำที่ผมจะทำวันนี้ จะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวผมก็จะเก็บ เอามาให้ดูทีละขั้นตอนขั้นตอนอีกทีหนึ่งครับเอา ตัดหัว ตัดหัวแล้วก็เอารากเก่าออกเนาะ แล้วก็เอาเปลือกเปลือกที่หนาๆออก ให้มันเหลือกลมๆอย่างเงี้ยครับ แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ที่เห็นครับ ก็เอามาตากแดดครับ ถ้าแดดดีๆหน่อยก็สักชั่วโมงกว่าๆก็พอแล้วครับ แต่ถ้าแดดไม่แรงมากก็สักสองชั่วโมงนะครับ มาแตกตากแดดไว้แบบนี้ก่อนครับ แล้วค่อย ทำขั้นตอนต่อไปครับ ครับ เมื่อผมตัดหอม ตัดรากเก่าออก แล้วก็ตัดปลายข้างบนออกหน่อย เรียบร้อยเสร็จแล้ว แล้วก็ เอาเปลือก นอกๆอะเนาะออก แล้วก็ไปตากแดดไว้ วันนี้แดดดีมาก ผมตากตากชั่วโมงกว่าครับ นี่คือตากเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเอาปูนขาวมาโรย โรยแบบนี้เลยครับ โรยแล้วคลุกเคล้าเข้ากัน ก็โรยให้ทั่วครับพยายามให้ติดทั่วทั่วถึง นะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วนะครับให้ติดทั่วถึง บอกก่อนนะครับอันนี้เป็นการ ทดลองลองผิดลองถูกครั้งแรกนะครับ มันจะได้ผลหรือเปล่าถ้าได้ผลเนี่ยผมทำคลิป ให้ดูอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนถัดไปครับ
ไปขี่รถเก๋งเนาะหมู่บลาไปเนี่ย
เนี่ยครับ ถุงเป็นถุงขนมครับที่เราเตรียมไว้ถ้า ถ้าใครจะลองทำก็ซื้อถุงใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ยาวๆเลย
ว่า
อันนี้ของเอาของเก่าที่มีอยู่แล้วมาใช้ นี่ครับ
ก็ส่วนว่านั้นเนาะ
ใส่ถุงเข้าไป เดี๋ยวชั่งดูถังถุงนี้จะได้เยอะแค่ไหนครับ สั่งใส่ไปสักสามสี่กรัม เราตามด้วย แป้งเด็กแคร์ครับนี่ของแท้ ช่วยกันชื้นครับแป้งเด็ก บีบเข้าไปเลยอ่าทำไมไม่ออก อ่านี่ครับบีบเข้าไปเลย นี่ <laughs> อ่าใส่เข้าไปอีก อ่าใส่เข้าไปสามสี่กรัมก็บีบเข้าไปอีกอ่า อย่างนี้ครับ
พอเหรอ
ทำเป็นชั้นๆจนเต็มครับจนเต็ม เออเออ นี่ครับ ใส่เข้าไปอีกเติมเข้าไปเรื่อยๆครับ
แป้ง
นี่ เป็นการ เป็นการทาแป้งให้หัวหอมเขาหอมยิ่งขึ้น <laughs>
แป้งมันก็ตัวนี้ต่อ
อ่าเนี่ยครับ พอเต็มแล้วเราปิดเลยครับใครมี หนังยางมีอะไรก็ปิดปิดไว้แบบนี้ครับโอเคนะครับ นะครับเมื่อเรากรอกมัดเสร็จเรียบร้อย เป็นถุงวันนี้ผมแพ็คถุงละกิโลครับเอาไว้ เขาแนะนำให้เก็บไว้ในสถานที่ที่มีอากาศ ค่อนข้างจะอบอ้าวร้อนๆหน่อยยิ่งดีครับ ก็ยังไงก็คอยติดตาม ว่าจะได้ผลแค่ไหนนะครับ